แล้วก็ใส่ไง เย็ดเคเอา
ทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้าง
สวัสดีครับคุณอยู่กับช่อง โฟร์อาซีเอ็น นะครับทุกคนเออ วันนี้เราก็นะครับมาทำ นี่ครับ ผัดมาม่านะครับทุกคนเออผัดมาม่าเราจะทำขี้เมามาม่านะครับผม อันนี้ครับวางกันไหมวางกันไหมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยว อันนี้มาจากช่องไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับผมโย platusongkheng นะครับ
สวัสดีครับผมบริษัทตั้งหวังเจ๊งครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับผม Nobikim ครับ สวัสดีครับผมบ่าวอาร์มตอกสดนะครับผมตอกหมดไม่สนลูกใครครับแล้วตอกอย่างเดียวครับจังหวะนี้ยังไงครับ
โอเคครับผม วัน โอ้ย
ช่วยด้วย
ไม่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 เดี๋ยว ช่วยช่วยมาก่อนไอ้สาย
วางวางวาง
ไอ้ ไม่โยนหรอเมื่อกี้โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำผัดมาม่าขี้เมาทะเลนะครับทุกคนก่อนอื่นเลยเราต้องไปหาวัตถุดิบนะครับผมไปลุยว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะครับผมลุย
ยังไงครับคุณโฟขั้นตอนต่อไปเราจะไปไหนกันนะ
เราก็จะไปหาวัตถุดิบนะครับผม
อ๋อต้องไปหาวัตถุดิบ
ผัดมาม่าเราต้องมี
กุ้งไหม
ใช่
ใส่กุ้งด้วย
ใช่
อ่าโอเค
มาม่าอะไรครับ มาม่าเขาก็ไม่ได้จ่ายครับ โอเค ไปหาวัตถุดิบใช่ไหมครับคุณปัวครับโอเคไปครับผมเราไปคลองกันเลยครับทุกคนไปครับทุกคนเราไปคลองกัน
ไปครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็นะครับผมอยู่กับนี่ครับไอเซียนดิ้งนะครับเราจะให้มันหว่านกุ้งนะครับผมนี่หว่านกุ้งในคลองนี้นะครับ
เดี๋ยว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 ถามไว้ก่อนกุ้งอะไรมันอยู่ในคลองวะ
อ๋อเผื่อเผื่อมีไงเผื่อมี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 แต่งคลองแต่งเนี่ยคลองนะครับผมเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นคลองแต่งนะทุกคนนะคลองแต่ง อ๋อนี่ไม่รู้จริงๆก็เลยถามไหมครับ
คลองก็ยาวมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้มันหว่านดูนะครับผมว่ามันจะได้หรือเปล่า
ยาวทั้งใหญ่เลย
ใช่ ไป
ไป let's go yeah มาพูดแล้ว ตัวไอ้สัส เดี๋ยวมันถีบกูใช่ไหมไม่ใช่ เฮ้ยได้ไหมได้ไหม
รอดูดิดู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 
เมื่อกี้หวานไปเลยใช่ไหม
งมนะงมนะ
เอองมพอพอนะ
ประธานได้อะไรวะ
เฮ้ยได้เฉยเฮ้ย
ได้เลยวะ
เฮ้ยทุกคนได้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ได้อะไรวะได้อะไรวะ
โอ้โห
เฮ้
ยอกนี่
เอาดีๆได้ป่ะได้ป่ะ ว้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ย
ฮะ
เป็นถุงเลยเหรอ
กุ้งแต่งกุ้งแต่ง
กุ้งแต่งเหรอมันแต่งกันนะโอ้ย
รอดตายว่ะเฮ้ย
รอดตายว่ะเฮ้ยโอ้มีตา
ได้ไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีโลโก้อะไรด้วย ไอ้เหี้ยลืมแกไอ้สัส
บอกแล้วว่าของแท้ เซียนดิงครับเว้ย
เฮ้
ไม่มีใครทำได้อย่างผมแล้วหวานกุ้งในห่วยอ่ะ
ย นี่ มาดูในห่วย
ขึ้นดีกว่าครับ
อ่าฮะกูลงมาแค่นี้ใช่ไหม
ขึ้นดีกว่า
มึงลงมาทำไม
โอเคขึ้นมา โอเคครับทุกคนเราก็ได้ กุ้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือกุ้งแต่งนะครับ กุ้งแต่งนะครับทุกคนรู้ไหมทำไมถึง ต้องทำแบบนี้ครับผมเดี๋ยวคลิปมันไม่มีอะไรครับ
ที่ได้จีบประธานอยู่นะ
ใครมันจะบ้าเป็นกุ้งในห้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีอะไรครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการทำกันเลยครับผม Let's go โอเคครับผมวิธีการทำของเรานะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้อง จุดไฟครับ
ได้ครับ
โอเคจุดไฟครับ
มา
ไฟครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยใช่คนรวย
เฮ้ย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 
ทำได้ไงวะ
เฮ้ย ตั้งเลยตั้งเลย
พิดด้าน
ไม่ ลำแม่ง
โอเคครับผมอย่างขั้นตอนแรกครับผมเราก็ต้องใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนนะครับทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยแตกแตก ลงมามามา
ใส่แล้วใส่แล้ว
เฮ้ยนี่มาม่าสั่งมาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้มาม่านะครับผมซื้อมาจากโลตัสนะครับใกล้บ้าน
โอเค ทำไม
พี่กูดูพี่กูนี่ดูพี่ดูพี่กูวิธีการใส่มาม่าดูดูนะคนดูนะดูดู
แกะก่อน
ทำตามทำตาม ฉีกแบบนี้
ไม่ได้เรื่อง
ไม่เป็นไม่เป็นอันนี้ก็ไม่เป็นไงเหมือนกัน
มันใส่ง่ายๆนิดเดียว
อ่าดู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 
เนี่ยมันก็ได้กิน
ไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยใส่ผิด
ใส่แล้ว ดูดูนะครับ โอ้ยพริกมาม่าหน่อยอ้าวร้อน
เอาใส่ดีๆเถอะอย่าไม่ได้กิน
เอ้ยให้มัน ให้มันเปื่อยก่อน
อ๋อให้มันเปื่อย
โอเคครับทุกคนก่อนอื่นเลยเราต้อง ให้เส้นมันนิ่มๆก่อนนะครับผมเราถึงจะ เอานำมาผัดนะครับผม มันจะนิ่มๆไหมเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่นิ่มนะครับ
ไอ้สัตว์เราใส่เครื่องปรุง ไว้ใส่ทีหลัง
มึงจะทำไหนเนี่ย
อ่าระหว่างรอครับระหว่างรอนะครับ อ่า
ระหว่างรอครับ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ระหว่างรอนะครับผม
ระหว่างรอเรามาเตรียมเครื่องกันนะครับทุกคน มีดก็มีมีดก็มี
มึงมึงไม่เล่นกับกล้องเลย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ ไม่ไม่ไม่
โอ้โดนฟรีเลยสัส
หนึ่งสองสาม กล้องก็มี
กล้อง
มีดก็มี
อะไร
เอามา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 โอเคมีดก็มีเอามีดอ่ะ
อ่า
ไม่พูดได้ ตาดิ
ที่ไม่ใช่ตัวใช่น้ำตาล
โอเคครับตอนนี้เส้นก็นุ่มแล้วนะครับผมเราก็ต้องใส่กุ้งนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสต่อไปนะครับผมโอเคมาใส่มาเลย
แล้วมึงจะใส่อีก
ใส่สิ
เออนี่ครับผมเราก็ต้องใส่กุ้งนะครับ
เออเราก็ใส่
แล้วเราก็ใส่ปรุงวัตถุดิบเลยครับไข่ไข่ไข่
ไข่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 
ไข่ไข่ไข่
เฮ้ยไข่กูตอกเอง
ไข่ไข่ไข่
เสร็จครับเครื่องปรุงแค่นี้ก็กินได้ครับผมไปไปกินกันเลยครับ
ยังเอาเหรอ
ไข่ก็ต้องใส่อย่างงี้โอ้
ใส่ไงวะใส่ไงวะใส่ไงดิ
แล้วก็ใส่ไง เย็ดเคเอาเรื่อง
ใส่ใส่ใส่กินใส่
ได้ได้ได้
เออเจ็บจี๊ด
ตอนแรกเป็นต้องเป็นคิวไอโฟนะนั่ง
เขาดิทำไมต้องเป็นกู
บ้าเขาไม่ตอกอย่างนั้น
มันต้องไงต้องไงต้องไง
นี่หัวมาใกล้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 อ่าโอเค
ของสุดท้ายอ่ะ
ของท้ายดีๆของท้ายดีๆครับ โอ้โอ้ my god โอ้โอ้ เพื่อเพื่อ
กูแดกได้ไหม
แล้วก็ผัดเลยครับทุกคน
สาม
สองหนึ่งไปไป
อืมทำไมน้ำตาลไม่เห็นลงวะ เอาเอามึงเห็นน้ำตาลทำไม อะไรเนี่ยโอ้โหงี้ก็หวานดิ
โมไม่ชอบเลยอ่ะ
โบไม่ชอบเลย
โอ้ยไหนมา
หอมนะแต่มันหอมนะ
หอมมากหอมกลิ่นอะไรนะ
ผมกิน
กลิ่นแห่งความหายนะดิครับปะโถ
มา โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค
ทำไม ทำไมทุกคลิปกูต้องเปื้อนด้วยวะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมากิน
เรามากิน
นี่มันมาขึ้นมาตรงกลาง
โอเคครับเราก็มากินกันเลย
อาจจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอา
อ่าใครไม่มีจานไม่ต้องกินนะครับ
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าผู้คนอดอยากมี
ทุกจาน
มี
ค่านักหนาสงสารบรรดาเด็กตาดำดำ
สงสาร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่รู้แหละก็รับกุ้งก่อนแล้ว
โอ้โหกินให้หมดนะ
หาอะไรที่มันกินได้ไหม
กินให้หมดนะคลิปนะ มึงเอาไปเยอะมึงกินให้หมดนะ
คลิปนี้นะครับถ้าใครกินไม่หมดไปเลือกติดตามเลยนะครับผมใครต่อไป
อร่อยไหมเฮ้ยอร่อยนะ
ได้อยู่นะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เออกุ้งยังหวานว่ะ
โอเคครับทุกคนวันนี้เป็นไง
โคตรอร่อยอร่อยมาก
อร่อยไหม
วันนี้ต้องขอบคุณโฟร์อาซีเอ็นนะที่เชิญผมมากินอาหารดีๆอย่างนี้
อร่อย อืมครับผมอร่อยนะครับ
ก็ครั้งหน้าถ้ามีอีกไม่ต้องเรียกกู
คือเรียกว่าเป็นฝีมือระดับโลกเลยนะที่แบบ
ระดับในตำนานนะครับก็ไม่มีช่องไหนก็ทำแบบนี้นะครับ
เออไม่มี
นี่คือช่องแรกของประเทศไทยนะครับ
ถ้าชอบอย่ากดไลค์กดแชร์อย่ากด subscribe เป็นเด็ดขาด
กด report ให้ด้วยนะครับผม
นะครับผม
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมทุกช่องเลยนะครับผมก็ติดตามช่องใครก็กดติดตามทุกช่องเลยนะครับ
Nobikim นะครับ โอเคครับ
โอเคครับผม
เอาเราไปทูตองเข่งมาไหนอะ
เอาตากล้องไง
ตากล้อง เราไม่ลืมนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย กระทืบไลค์กดไลค์กดแชร์
ไปโดดน้ำกัน
ไป
ไปแล้วกู
ก็นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและกดกระดิ่งนะครับผมคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อครับปั๊ม
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
Lock it in just like that.